เด็ก Gen 6 ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นที่ผ่านมา การสอนของ master เลยต้องเปลี่ยนแปลงไปตามระดับและความสามารถของเด็กนั่นทำให้การสอบได้เริ่มต้นขึ้น เป็นการสอบที่ทุกคนจะทำยังไงก็ได้ เพื่อให้สอบผ่าน สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ FB The Series กับเรื่อง Home School ตอนที่ 5 หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา สมัครง่าย ใช้เมลตัวเองได้เลย ต่อเมลเดิมได้ทุกเดือน พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ประสบการณ์ยาวนาน ดูแลดุจญาติมิตร แจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ 55 บาทเท่านั้น สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @bowchi5 หลังจากที่เพลงพยายามจะจัดการกับตัวเองที่เบสที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนมากที่สุด ก็ได้มาเกลี้ยกล่อม ว่าพวกเราทั้งหมดนั้นไม่ได้มีใครเกลียดเธอเลยนะเพลง เราพร้อมจะให้โอกาสเธอ เพียงแค่ตอนนี้มันยังไม่พร้อมเท่านั้น แต่เพลงก็งงแง ไม่ว่าเราจะทำยังไง ก็ไม่มีใครสนใจเราแล้วตอนนี้และด้วยวาทศิลป์และการให้โอกาสของทิเบตที่เป็นตัวแทนของเพื่อนทั้งหมด ก็ได้เอื้อมมือเข้าไปหาเพลง จนเพลงยอมจับมือด้วยทำให้เหตุการณ์ที่เลวร้ายไม่ได้เกิดขึ้นในที่สุด หลังจากนั้นเพื่อนๆ ก็ได้พาบิลมาเจอเพลง เพราะว่าสำหรับเพลงแล้วบิลคือเพื่อนที่ดีที่สุดท้ายที่สุดแล้ว เพลงก็ขอโอกาสจากบิลขอโทษทุกสิ่งที่ทำลงไป ทั้งเรื่องโกหก และทำเรื่องแย่ๆ สุดท้ายบิลก็พูดแค่ว่าพูดจบแล้วใช่ปะแล้วเดินจากไป โดยทำให้เพลงนั้นบอบช้ำช้ำชอกและเจ็บปวดกับความรู้สึกผิดที่ตนนั้นได้กระทำเรื่องเลวร้ายลงไป แต่มากี่กับเพื่อนๆเองก็พร้อมจะให้โอกาสเพลงคอยอยู่เคียงข้างเพลง และให้กำลังใจเพลงว่าตอนนี้บิลแค่โกรธแต่อย่างน้อยๆเขาก็ยอมคุยกับเธอแล้วตอนนี้เชื่อสิว่ามันจะดีขึ้น ซึ่งการขอโทษในครั้งนี้ก็มีท่านอามินสอดส่องทุกอย่างผ่านกล้องวงจรปิดอยู่ จนมาสเตอร์ยานีหรือ headmaster ได้เดินเข้ามาพบโค้งคำนับอย่างนอบน้อมและแจ้งว่าดิฉันมีเรื่องกังวลใจเกี่ยวกับหลักสูตรที่จะสอนเด็กๆ แต่ท่านอามินก็แทรกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการแล้ว แต่ทว่านักเรียนใน gen นี้มีการพัฒนาไม่เหมือนกับ gen ก่อนๆอย่างที่คุณเข้าใจว่าเราคงใช้หลักสูตรเก่ากับเด็กพวกนี้ไม่ได้แล้ว ฉะนั้นต้องเร่งรัดให้มันเร็วขึ้นดีขึ้น ตอบสนองกับการพัฒนาของพวกเขา ฉะนั้นจะมีการสอบเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แต่มาสเตอร์ยานีก็ยังคิดไม่ตกว่าถ้าเร่งหลักสูตรโดยไม่เปลี่ยนแปลง มันจะล้มเหลวแบบรันนะ แต่ท่านอามินตอบว่าไม่ รันไม่ใช่ความล้มเหลว และแล้วในเช้าวันต่อมา นักเรียน Gen 6 ก็ได้รวมตัวกัน โดยมาสเตอร์ยานีได้ประกาศเรื่องเตรียมตัวให้ทุกคนเข้าสอบ ซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนเอะใจ เรียนไม่ถึงไหนก็จะสอบแล้ว ความรู้ความอ่านก็ยังไม่มี วันๆเรียนไม่เท่าไหร่ที่คำถามมากมายเพิ่มพูนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นฮิวโก้ฟูจิต่างสงสัยว่าสอบอะไรแต่มาสเตอร์ยานีกลับตอบว่าหยุดและจงฟังการสอบในครั้งนี้จะเป็นการวัดความรู้พื้นฐานมันเป็นหนึ่งในหลักสูตรของ Home School ซึ่งพวกเธอล้วนแล้วแต่มีอยู่แล้วขั้นพื้นฐานเท่านั้นที่ทุกคนต้องรู้เป็นการสอบวัดระดับถึงความเก่งความสามารถของแต่ละคนและถ้ามาสเตอร์บอกให้สอบพวกเธอก็ต้องสอบก่อนที่มาสเตอร์ยานีจะเดินจากไปยังทิ้งข้อคำถามสงสัยว่าการสอบนี่เซอร์ไพรส์มากโดยเฉพาะไว้ว่าแต่จะสอบอะไรล่ะทุกคนก็ยังไม่รู้สอบในแนวทางไหนวิชาอะไรปรนัยอัตนัยก็ยังไม่รู้อยู่ดีมากี่เองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันแต่ถึงกระนั้นเมื่อตกค่ำบุรุษทั้งหลายก็มาเตรียมตัวกันอ่านหนังสือแต่ก็ยังไม่มีใครอ่านตรัสรู้ได้ว่าการสอบจะสอบวิชาอะไรแล้วต้องไปอ่านตรงไหนน่าเบื่อชะมัดนี่คงเป็นครั้งแรกที่หมอกและเมฆพูดไปในทิศทางเดียวกันว่าพวกเราจะนั่งอ่านอยู่อย่างเงี้ยให้มันได้อะไรวะเนี่ยมันโคตรน่าเบื่อจนในเช้าวันต่อมาท่านอามินก็ได้มาพบทุกคนหลังกินมื้อเช้าบอกว่าตนรู้ว่าพวกคุณมีความกังวลใจแต่อยากให้ทราบว่าการสอบในครั้งนี้มีความหมายกับพวกคุณมากที่สุดจนไว้ได้ยกมือไต่ถามว่าเราจะสอบวิชาอะไรท่านอามินก็บอกเป็นวิชาที่พวกคุณต้องใช้ทุกสติปัญญาความสามารถไหวพริบรวมถึงพละกำลังในการสอบในครั้งนี้พวกคุณต้องใช้ทุกอย่างที่ผมพูดมาและขอย้ำอีกครั้งว่าการสอบในครั้งนี้จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลซึ่งรางวัลก็คือสิ่งนี้เครื่องมือติดต่อสื่อสารโทรศัพท์มือถือซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจโอ้โหโอ้ my god เลยใครๆก็อยากได้พวกคุณมีสิทธิ์ในการใช้โทรศัพท์คุณสามารถจะโทรหาใครก็ได้ตามที่คุณต้องการและนี่คือเครื่องกระตุ้นชั้นดีทำให้ทุกคนตั้งใจในการทำข้อสอบแต่ฮิวโก้ก็บอกว่าตนนั้นเสียเปรียบสิครับถ้าให้สอบเรื่องวิชาการแถมเหล่ามาสเตอร์ก็ไม่ได้เตรียมการสอบพวกเราก่อนด้วยจริงใจก็ตอบว่าใช่ค่ะแถมไกด์ข้อสอบก็ไม่เห็นมีอะไรให้ด้วยเราจะไปทำข้อสอบกันได้ยังไงคะไอยีนก็ตอบว่าเห็นด้วยแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยท่านอามินเลยยิ้มและบอกว่าแน่นอนที่ Home School ต้องยึดถือความยุติธรรมเป็นหลักพวกคุณสามารถเลือกสอบตามสาขาวิชาที่พวกคุณถนัดได้แต่ที่สำคัญก็คือพวกคุณจะใช้วิธีไหนก็ได้ในการทำข้อสอบในครั้งนี้เพื่อให้พวกคุณสอบผ่านฮิวโก้เลยตังหงิดใจว่าใช้วิธีไหนก็ได้เนี่ยแปลว่าอะไรทำไมท่านอามินถึงย้ำถึง2ครั้งว่าใช้วิธีไหนก็ได้เลยยกมือไต่ถามเลยถามอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่าหมายความว่ายังไงที่ว่าใช้วิธีไหนก็ได้ท่านอามินก็ตอบความหมายก็ตามที่ผมพูดนั่นแหละครับเข้าใจใช่ไหมฮิวโก้ฮิวโก้เลยคิดแผนร้ายได้ทันทีท่านอามินได้แจ้งว่าการสอบจะมีด้วยกัน3รอบคนที่สอบผ่านเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ในการไปในรอบถัดไป แต่ถ้าพวกคุณสอบไม่ผ่านก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะตั้งแต่ผมก่อตั้ง Home School ขึ้นมา มันมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สอบผ่านไปถึงรอบสุดท้าย และคว้ารางวัลเอาไปได้ มากิก็ถามว่าใครหรือคะ ท่านอามิก็ตอบว่าเขาคือรันเจนซีซึ่งนั่นก็ทำให้มากิเริ่มอยากรู้เรื่องพี่ชายมากขึ้น ท่านอามินได้ชี้แจงว่ารอบแรกจะมีวิชาที่สอบเปิดอยู่ 5 วิชา ได้แก่ คณิตศาสตร์ โดยมาสเตอร์ดีลักซ์ประวัติศาสตร์ โดยมาสเตอร์ปราสาทพละศึกษา โดยมาสเตอร์แชมป์การเกษตรของครูพ่อบ้าน และภาษาอังกฤษ โดย Headmaster ยานี ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาแยกย้าย ตามวิชาที่ตนถนัด โดยในครั้งนี้เพลงขอติดสอยห้อยตามมากิและทิเบตไปด้วย เนื่องจากเธอนั้นสอบอะไรก็ได้ เพราะเธอเป็นดังลูกเป็ดที่ทำเป็นทุกอย่าง แต่ก็ไม่ดีเดสักอย่าง เลือกอยู่กับเพื่อนมันน่าจะดีกว่า มากิก็ไม่ปฏิเสธใดๆ ท่านอามินได้สอนสั่งว่าให้พวกคุณเลือกวิชาที่ถนัดที่สุด และทำให้เต็มที่ที่สุดสุดความสามารถ โดยวิชาประวัติศาสตร์นั้นได้มีในฟูจิและเมฆเข้าสอบ หมอกและยีนเลือกที่จะสอบพละศึกษา การเกษตรก็มีบิวสอบอยู่คนเดียว และกลุ่มของมากิก็ได้มาสอบกับ Headmaster ยานีเป็นวิชาภาษาอังกฤษ ส่วนฮิวโก้กับจริงใจก็คงไม่ต้องบอก ยอมตอมติดสอยให้ตามเป็นหนึ่งที่มาสอบคณิตศาสตร์กับไว้ของมาสเตอร์ดีลักซ์ต้องการมาลอกอย่างแท้จริง ตัดภาพมาที่ในก็โดนมาสเตอร์ปราสาทข่มขู่ว่านักเรียนรุ่นเก่า เรียกผมว่ามาสเตอร์ปราสาทแน่ใจนะ ว่าจะสอบกับผมอะเตรียมใจมาหรือยัง ส่วนมาสเตอร์แชมป์ก็ชี้แจงการสอบของเขาว่าการสอบใน Home School ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะ การสอบในวิชาของผม แค่พวกคุณวิ่งไล่ผมได้ เท่านั้นก็คือว่าจบ ส่วนในที่โดนมาสเตอร์ปราสาทข่มขู่ก็ไม่ได้กลัวใดๆ ผมก็เก่งใช่ย่อยนะครับมาสเตอร์เลยถามในกับทุกคนว่าทำไมถึงเลือกวิชานี้นายก็บอกว่าเป็นวิชาที่เขาศึกษามาอย่างยาวนาน ซึ่งประวัติศาสตร์ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจทำให้เขารู้สึกชอบไปกับมันทำให้เรียนได้อย่างง่ายดายเขาชอบสังคม การเมือง และประวัติศาสตร์ด้วย หมอก็บอกว่าตนคิดว่าวิชานี้จะเป็นวิชาที่เขาสามารถทำคะแนนได้ดีที่สุด ฟูจิก็ให้เหตุผลว่ามันเป็นวิชาที่ใช้ความจำและความเข้าใจ ไม่ต้องมาคำนวณอะไรมากมายที่เธอไม่ถนัด แล้วเธอก็มั่นใจในความจำของเธอมากด้วย เมื่อพร้อมดังนั้นมาสเตอร์ปราสาทและให้ข้อสอบกับทุกคนทั้งหมด100 ข้อทำให้เสร็จภายใน 30 นาที ซึ่งมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ใครจะไปทำทัน ตัดภาพมาที่บิวที่มาสอบกับครูพ่อบ้าน โดยครูพ่อบ้านก็บอกว่าโจทย์ของเธอนั้นคือการหาดอกไม้ทั้งหมด 12 ชนิด ซึ่งบิวก็คิดว่ามันง่ายมาก เธอรักกับดอกไม้อยู่แล้ว มันไม่ยากเลยกับการค้นหาสายพันธุ์ที่เธอคุ้นหน้าคุ้นตา ส่วนในวิชาภาษาอังกฤษของ Headmaster ยานีก็ให้โจทย์กับทุกคน โดยให้คำตอบหลังจากอ่านบทความ โดยมีเวลาวิเคราะห์ 1 ชั่วโมง ต่อไปก็มาสเตอร์ดีลักก็เหมือนเดิมเลย ให้ทำโจทย์วิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งแต่ละโจทย์กับเวลาที่ให้มา มันก็ยากลำบาก เพราะการวิเคราะห์มันย่อมต้องใช้เวลา แต่ฮิวโก้กลับยกมือถามว่าเราจะเลือกนั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับมาสเตอร์ดีลักก็ตอบว่าใช่ ตรงไหนก็ได้จ้าฮิวโก้ เลยเลือกมานั่งข้างกับเป็นหนึ่งยังไงก็จะลอกอย่างสุดตีนอยู่แล้วขอนั่งด้วยนะเพื่อนจริงใจก็เอาด้วยมีวิธีการให้สอบผ่านง่ายๆใครเล่าจะไม่เอาซึ่งไว้ก็ไม่เห็นด้วยแน่ๆเลยทักท้วงกับมาสเตอร์ดีลักมาสเตอร์ดีลักก็ตอบว่าการสอบในครั้งนี้จะใช้วิธีไหนก็ได้ให้สอบผ่านทำโจทย์ผ่านได้ก็ถือว่าผ่านแค่นี้แหละในวิชาประวัติศาสตร์เวลาในการทำข้อสอบได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งกว่าจะอ่านโจทย์แต่ละข้อมันก็ยาวเฟื้อยเลยใครเล่าจะไปทำทันนานทำให้นายกดดันมาสเตอร์อามินสอดส่องทุกอย่างผ่านกล้องและให้กำลังใจทุกคนผ่านเสียงตามสายว่าให้ทำให้เต็มที่ให้คุ้มค่ากับรางวัลที่พวกคุณควรจะได้วิชาพละมาสเตอร์แชมป์เริ่มวิ่งส่วนบิวก็เริ่มเข้าป่าเพื่อไปตามหาดอกไม้ทั้ง12ชนิดตามโจทย์ที่ได้มาซึ่งตอนนี้เธอก็ยังชิลอยู่สอดสายสายตาตอนนี้เป็นหนึ่งก็โดนเพื่อนๆกดดันให้ทำข้อสอบได้แล้วพวกเรารอลอกฮิวโก้มันก็แกล้งไว้จนเธอไม่มีสมาธิเลยการสอบมันก็กดดันเต็มทีแล้วยังมีมนุษย์มลพิษ toxic อย่างฮิวโก้มาก่อกวนสมาธิอีกโอ้มันน่าลำบากใจเว้ยในวิชาภาษาอังกฤษมากิเริ่มสงสัยกับบทความที่อาจารย์ให้โจทย์มาว่ามันถูกต้องแล้วใช่ไหมคะคือประโยคมันดูไม่ต่อเนื่องกันเลยค่ะที่เบสก็ตอบว่าใช่ครับอ่านไปก็ไม่รู้เรื่องเลยแบบนี้จะตีความได้ยังไงเห็นมาสเตอร์ยืนกรานว่าข้อสอบถูกต้องแล้วพวกเธอแค่ต้องวิเคราะห์เท่านั้นตัดภาพมาที่วิชาประวัติศาสตร์ตอนนี้ทุกคนเริ่มมุ่งมั่นในการอ่านวิเคราะห์และตอบเท่านั้นมาสเตอร์ปราสาทก็ย้ำเตือนว่าผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์ผู้ที่ได้ที่หนึ่งจะเป็นผู้ที่ถูกจดจำประโยคนั้นทำให้เหตุการณ์ในวันวานของนายได้ผุดขึ้นมาในหัววันที่พ่อกดดันเขาให้เขาต้องดีต้องเด่นให้เขาต้องสู้ต้องเป็นที่หนึ่งห้ามทำอะไรผิดพลาดหรือบิดพลิ้วสมุดพกของเขาถึงแม้จะดีมากแค่ไหนก็ไม่เคยดีพอตราบใดที่ยังไม่ได้ยืนหนึ่งพ่อได้สอนสั่งว่าแกต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นจะใช้วิธีไหนก็ได้ยัดตังก็ได้โกงก็ได้ก็ไม่ว่ากันแต่แกต้องเป็นที่หนึ่งคนในตระกูลนี้จะไม่เป็นรองใครเข้าใจไหมไปสิไปไหนก็ไปจนกระทั่งมาสเตอร์ปราสาทบอกว่าเหลือเวลาอีก3นาทีทำให้นายหลุดจากภวังค์และตั้งใจทำข้อสอบต่อในเวลาที่เหลืออยู่ส่วนไว้ตอนนี้แทบจะไม่มีสมาธิในการทำข้อสอบเลยเพราะฮิวโก้จริงใจปั่นป่วนอยู่ตลอดทักทวงมาสเตอร์แล้วมาสเตอร์ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะใช้วิธีไหนก็ได้แล้วแต่ตัวนักเรียนเลยจนไว้ต้องบ่นออกมาว่าเป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรกันสอนเด็กให้โกงเนี่ยตัดภาพมาที่ทิเบตเขาจำได้ที่มาสเตอร์บอกว่าจะใช้วิธีไหนก็ได้แสดงว่าพวกเราก็ช่วยกันได้ดิ headmaster ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยเอาบทความของทั้งหมดมารวมกันปรากฏว่ามันเป็นคนละฉบับตัดภาพมาที่เมฆและยีนที่วิ่งไล่มาสเตอร์แชมป์วิ่งเท่าไหร่ก็ยังไม่ทันในส่วนบิลก็เริ่มตามหาดอกไม้แต่ก็เจอดอกไม้ชนิดเดิมๆตอนนี้ไว้ก็ยังโวยวายกับมาสเตอร์ดีลักจนจริงใจเอาข้อสอบของไว้มาขู่ว่าถ้ามึงยังไม่หุบปากแล้วก็กูจะฉีกข้อสอบมึงอ่ะจนทั้งสองเกือบจะวางมวยอีกครั้งแต่มาสเตอร์ดีลักก็บอกให้ทุกคนตระหนักอย่าเล่นกันสิจ้าเวลาใกล้จะหมดแล้วจ้าตอนนี้แต่ละคนต้องฟันฝ่าอุปสรรคของตัวเองที่ต้องเผชิญไม่ว่าไว้ที่มีมารผจญบิลที่เริ่มสับสนกับเส้นทางในป่าใน ที่กำลังฝ่าฟันทำข้อสอบกับเวลาที่น้อยนิด และที่เบตมากิกับเพลงที่เริ่มปะติดปะต่อบทความจนเห็นถึงความแตกต่าง และความเหมือนของชุดข้อสอบ หลังจากที่อ่านไม่รู้เรื่องมานาน โดยปกติแล้วตัวอักษรภาษาอังกฤษจะมีแค่ไม่กี่ตัวที่เขียนตัวใหญ่ ตามหลักไวยากรณ์แต่เนี่ยมันเขียนสเปะสปะไปหมด เมื่อพวกเขาเอาคำที่มีตัวพิมพ์ใหญ่มาเรียงกันณจุดที่ไม่เหมาะสม ตามหลักไวยากรณ์ก็ได้คำที่ว่า fast go we far together go alone we มันแปลว่าอะไรเนี่ย เพลงนั้นสงสัยแต่มากิเริ่มเอะใจ หรือว่าเราต้องเอาคำเหล่านี้มาเรียงใหม่ ตอนนี้มาสเตอร์แชมป์วิ่งเร็วจนหมอกและยีนคิดจะกระโดดคว้าตัว น่าจะได้สักทีเลยลองเสี่ยงดูกระโดดไปสุดแรงเกิดเพราะวิ่งตามไม่ไหวแล้ว ในส่วนของนายเขายังอยู่ข้อที่ 90 ในขณะที่เวลาเหลือแค่ 10 วิมากิที่เบตและเพลงก็เอาคำมาเรียงใหม่ จนได้ประโยคที่ว่า alone we go fast together we go far ที่แปลว่าคนเดียวเราไปได้เร็ว แต่ถ้าไปด้วยกันเราไปได้ไกล และนี่คือคำตอบของพวกเขาทั้งหมดในวิชาประวัติศาสตร์ เมฆทำข้อสอบไม่ทัน ไม่เหมือนในที่ทำเสร็จอยู่คนเดียว ในเวลาที่ฉีดเฉียวพอดี ส่วนบิวเองก็เริ่มหลงป่า หาเส้นทางออกไม่ถูก เลยตะโกนขอความช่วยเหลือมีใครได้ยินหนูไหมจนสุดท้ายเธอก็ถอดใจมาสเตอร์คะหนูไม่อยากสอบแล้วหนูกลัว เอาหนูกลับบ้านที และผลการสอบของมาสเตอร์ปราสาทนายได้รับข่าวดีทำได้คะแนนสูงสุดเป็นผู้สอบผ่านทำให้ฟูจิและเมฆสอบตกไป ในส่วนของมาสเตอร์ดีลักพวกเขาทั้ง 4 สอบผ่าน โดยที่ฮิวโก้และจริงใจไม่ได้ใช้สมองเลยแม้แต่นิดเดียวในการทำข้อสอบ แต่ใช้สมองในการโกงซะมากกว่า ตัดภาพมาที่บิวที่ยังวกวนอยู่ในป่า เธอทั้งร้องห่มร้องไห้ แต่แล้วมาสเตอร์ก็เดินเข้ามาช่วย โดยที่ผู้แพ้หรือผู้สอบไม่ผ่าน ก็โดนตราหน้าไป ในส่วนยีนกับหมอกที่พยายามกระโดดคว้าตัวมาสเตอร์ แต่ก็ทำไม่ได้มาสเตอร์ยังดูชิวๆจนพวกเขาต้องถามว่ามาสเตอร์ไม่เหนื่อยบ้างเหรอเพราะผมอะใจจะขาดตายอยู่แล้วเนี่ยแฝดพูดมากก็แซวอาจารย์ว่าควรเป็นนักกีฬาวิ่งทีมชาตินะครับมาสเตอร์แชมป์ก็ตอบว่าใช่ ผมเคยเป็นนักกีฬาวิ่งทีมชาติ คุณรู้ได้ไงเนี่ยเอาซะพวกเขาเหวอไปเลย สุดท้ายก็โดนกากบาทที่หน้าผากสัญญาของผู้แพ้หรือผู้สอบไม่ผ่าน โดยประกอบไปด้วยหมอกยีน บิว ฟูจิ เมฆผู้แพ้ได้ไปพักผ่อน ส่วนผู้ที่สอบผ่านมาสเตอร์อามินได้ประกาศให้ไปรวมตัวที่มาสเตอร์แพรพรเพื่อเข้าสอบในรอบถัดไป ซึ่งท่านอามินก็อยากรู้ว่าเด็กเจนนี้จะทำได้ดีเท่าเธอหรือเปล่านะรัน ซึ่งการสอบของมาสเตอร์แพรพรเธอคนเดียวจะดูแลทั้งหมด และย้ำเตือนว่าการสอบในครั้งนี้ต้องใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์และแยกแยะถึงโจทย์ในข้อสอบที่ได้รับอย่างถี่ถ้วนจำเอาไว้ และอย่างนั้นพวกเธอจะสอบผ่านแน่นอน อย่าลืมคิดซะล่ะซึ่งมากิก็ถามว่ารอบนี้จะสอบอะไร มาสเตอร์แพรพรเลยเชิญทุกคนไปเปลี่ยนชุดและไปรวมตัวที่สนาม เมื่อออกมาพวกเขาทั้งหมดก็เจอกับเก้าอี้ 6 ตัวในสนาม พร้อมเครื่องเล่นเพลง ดูแค่แวบเดียวว่านี่คือกีฬาเก้าอี้ดนตรีฮิวโก้แซวว่ามาสเตอร์อยากให้พวกเราเล่นสนุกเหมือนเด็กเลยนะมาสเตอร์ก็ตอบว่าใช่จ้ะเอาซะยีนอ้าปากไม่ออกมันคล้ายกับเก้าอี้ดนตรีนั่นแหละทุกคนต่างก็หาพูดเล่นปะเนี่ยและการสอบในครั้งนี้มันได้อะไรหรอครับที่เบสถามมาสเตอร์แพรพรก็บอกว่าพวกเธอจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงยังไงล่ะจ๊ะเพราะพวกเธอจะทำทุกอย่างเพื่อจะได้นั่งแต่มันจะไม่เหมือนเก้าอี้ดนตรีที่พวกเธอเคยเล่นตอนเด็กๆหรอกนะกติกาในการสอบครั้งนี้ก็คือพวกเธอต้องหาที่นั่งให้ได้จนกว่าเพลงจะหยุดและเมื่อเพลงหยุดใครที่ไม่มีที่นั่งก็จะตกรอบทันทีซึ่งเราจะทำการสอบทั้งหมด3รอบและทุกรอบจำนวนเก้าอี้จะลดลงฮิวโก้ก็อาละวาดการสอบบ้าอะไรเนี่ยมันไร้สาระแต่มาสเตอร์แพรพรก็ยังใจเย็นใน Home School มันไม่มีการสอบหรือการเรียนที่ไร้สาระหรอกนะและจนกว่าเพลงจะหยุดพวกเธอสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะได้นั่งมีข้อสงสัยอะไรอีกไหมจ๊ะฮิวโก้ก็ยกมือว่าอะไรก็ได้เนี่ยรวมถึงการใช้ความรุนแรงหรือเปล่าครับมาสเตอร์แพรพรก็บอกว่าพวกเธอจะใช้ความรุนแรงจะใช้เหตุผลโน้มน้าวหรือจะขอร้องอ้อนวอนเพื่อนๆมันก็เป็นสิทธิ์ของพวกเธอรวมถึงพวกเธอทุกคนก็จะสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อปกป้องที่นั่งของตนเองและถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วฉันขอเริ่มการสอบนะคะเพื่อนๆที่สอบตกก็ได้มาวิเคราะห์ผลรวมกันจะไปในทิศทางไหนไอ้เมฆมันก็คิดสนุกพวกเรามาพนันกันไหมวะว่าใครจะสอบผ่านไอ้เมฆก็ตอบว่าบ้าเหรอใครจะไปพนันกับมึงวะแต่ไอ้ยีนมันก็เล่นด้วยถกเถียงกันไปมาและตอนนี้การสอบกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเพลงได้บรรเลงครูแพรพรได้ให้สัญญาณในการสอบว่าจะเริ่มภายใน 3 2 1 และกดกริ้งทุกคนกระโจนไปหาเก้าอี้ไว้ถีบฮิวโก้จนล้มและผลักจริงใจเพื่อชิงเก้าอี้มาทิเบตก็รีบได้เก้าอี้อย่างรวดเร็วมากิก็ไปหาเก้าอี้เหมือนกันและตะโกนบอกเพลงว่ารีบนั่งรวมถึงเป็นหนึ่งด้วยทำให้คนที่ไม่ได้เก้าอี้ได้แก่ฮิวโก้และจริงใจที่โดนไว้จัดการจนเละไม่เป็นท่าแต่ทว่ายังเหลือเก้าอี้ที่ว่างอยู่ตัวหนึ่งฮิวโก้กับจริงใจก็ต้องแตกคอกันในครั้งนี้แหละฮิวโก้ที่อยู่ใกล้กว่ารีบคว้าเก้าอี้นั่งอย่างสบายใจเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดของจริงโทษทีนะจ๊ะคนสวยเนี่ยเป็นการสอบเข้าใจเราหน่อยนะอุ้ยเพลงยังเล่นอยู่จริงใจแกลองไปหาเก้าอี้ตัวอื่นดิงไหมอย่างอีเพลงอีคนขี้โกหกมันไม่ควรได้สอบผ่านอยู่แล้วไปสิจ๊ะน้องสาวซึ่งจริงใจก็ไม่รีรอไปแย่งเก้าอี้จากเพลงขู่ให้เพลงลุกแต่ในตอนนั้นเองไว้ก็มาช่วยปกป้องพยายามด่าทอด้วยน้ำเสียงและประโยคที่บาดใจแต่ก็ไม่อาจสะเทือนหน้านางหนาของจริงใจได้จนจริงใจได้เก้าอี้ไปเพลงก็คงต้องตกรอบในรอบนี้ซึ่งไว้ก็ไม่ยอมแน่ๆเลยเดินมาใช้บาทาลูกพลักใส่เก้าอี้ของจริงใจจนจริงใจล้มลงและเพลงก็ได้เก้าอี้ดังเดิมเพราะจริงใจมัวมาหาเรื่องไว้จริงใจคิดจะถีบกลับแต่แรงก็สู้ไว้ไม่ได้ฮิวโก้ก็มาช่วยปั่นหัวว่าไว้จะไปสนใจอีเพลงมันทำไมวะมันขี้โกหกสมควรแล้วที่ไม่ได้เก้าอี้ซึ่งจริงใจก็ได้เก้าอี้ไป ไว้ก็บอกถึงแม้เพลงจะโกหกแต่มึงอ่ะหน้าด้านมากกว่าทั้งสองด่าทอกันไปมาจริงใจไม่ยอมรับความผิดของตนไว้ก็ปากจัดใช่ย่อยมีแต่คำหยาบที่ผมไม่อาจเอ่ยจนทำให้เป็นหนึ่งไม่อยากรับฟังคำด่าทอเหล่านี้ทั้งสองด่ากันชอดๆเหมือนกับแม่ค้าหน้าตลาดที่มีทุเรียนอยู่ในมือเพื่อนๆเริ่มรับแรงกดดันไม่ไหวอยากจะช่วยแต่ก็ไม่อยากสละเก้าอี้นายเป็นหนึ่งมากิได้แต่เฝ้ามองการด่าทอของไว้และจริงใจจนทิเบตอัดอั้นไม่ไหวและลุกขึ้นมาทิเบตที่เงียบขรึมไม่เคยต่อปากต่อคำกับใครยอมคนเสมอได้พูดออกมาว่าถ้าไอ้เก้าอี้นี่มีปัญหามากนะก็ทำลายมันทิ้งไปซะหมดสิมันจะได้ไม่มีใครสอบผ่านเขาเริ่มจากเก้าอี้ที่เขานั่งฟาดมันลงจนแหลกสลายเป็นเสียงๆซึ่งทำให้ทุกคนอึ้งไม่คิดว่าทิเบตจะฟิวขาดได้มากขนาดนี้คนสงบนิ่งเวลาโมโหก็น่ากลัวไม่เบาและทิเบตก็มุ่งหน้าหาเก้าอี้อันถัดไปก่อนที่ตอนนี้จะจบลงและเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตอนนี้เช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่ EP หน้าในเร็วนี้ไม่รอนานนะจ๊ะบ๊ายบาย